วิธีการเชื่อมต่อเว็บแคม Logitech C922 อันนี้ Windows นะคะ หรือว่าโปรแกรม OBS คือความชัดอยู่ที่ 1080 มันก็ขยับรวดเร็วอยู่นะ แถมมีไมโครโฟนในตัวด้วยก็คือครบจบที่เดียว รุ่นนี้เขาก็มีตัวอันนี้แถมให้ด้วย สมมุติว่าถ้าใครอยากจะแบบมาไลฟ์ข้างล่างอะเนาะเปลี่ยนแบบมุมบ้างอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาตั้งอะก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ก่อนอื่นนะ เวลาที่เราจะเชื่อมต่อเนี่ย มันจะมีอยู่ 2 โปรแกรม เราทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะในคำอธิบายเนาะ โปรแกรมแรกอะ่ะคือโปรแกรมของอันนี้ Logi Support สามารถให้เราตั้งค่าความสวยงาม ความฟรุ้งฟริ้งและใครซื้ออันนี้มาแล้วก็สามารถไป search ใน Google ได้เลย ดาวน์โหลดได้ง่ายมากๆ เราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ โปรแกรมที่ 2 ก็คือโปรแกรม OBS ทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกัน ก็เป็นโปรแกรมที่ใช้ไลฟ์สดนะคะ หรือว่าใช้แบบอัดวิดีโอก็ได้เหมือนกัน อันแรกนะคะคือเราเปิดเข้าไปในโปรแกรม Logitech ก่อนเลย Logitech เนี่ยคือเขาเอามาให้เราปรับความฟรุ้งฟริ้งนะคะของกล้องแบบสำหรับสาวๆ คนไหนที่แบบไม่ค่อยมั่นใจใช่ไหมเวลาไลฟ์สามารถเข้าไปใน Logitech อ่ะแล้วมันจะแบบปรับเปลี่ยนอะไรให้เราอย่างดูดีนะคะเนี่ยพอเปิดดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ Logitech จะหน้าตาแบบนี้ แล้วก็เข้าไปเลยเนี่ย มันจะมีให้เราปรับอะไรบ้าง มีขอบให้ก็ได้อยู่นะ ปรับหนาบางได้ ความสว่าง การดูดสีนะคะ อย่าไปปรับผิดเยอะนะ เดี๋ยวมันจะแบบไม่สวย <laughs> ก็สามารถปรับได้ก่อนที่เราจะไลฟ์เลย อันนี้เป็นการดูดสีให้มันแบบมีสีสันมากขึ้น ให้หน้าเราแบบชัดเจนมากขึ้น ก็กดไว้ที่อันแรกก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะไปเปิดโปรแกรม OBS เปิดโปรแกรม Logitech ก่อนนะคะทุกคนอย่ารีบนะ คือถ้าเราอยากอัดให้หน้าเราซูมเข้ามาอย่างเงี้ย เราก็จะปรับเป็นให้มันซูมได้อะหรือว่าจะปรับเป็นแนวตั้ง แนวนอน <laughs> สี่เหลี่ยม จัตุรัสแอปนี้ก็คือได้เลย ปรับได้หมดเลย แล้วเราก็เลือกความเร็วของหน้าจอ เวลาที่เราเขาเรียกว่าอะไรขยับตัว ถ้าเราปรับ 30แบบจะพอดีเนาะ ก็คือแรงสุดแล้วนะคะของกล้องนี้ เสร็จแล้วเราไปเลือกอันที่ 1 ก็คือกล้องที่มันฉายอยู่ตอนเนี้ย จบไปกับโปรแกรม Logi ยุบไว้ก่อน ยุบหน้าจอไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราไปโปรแกรมที่ 2 นะคะ ก็คือโปรแกรม OBS โปรแกรมไลฟ์สดของเรานะคะ เปิดเข้ามาปึ้ง งงไปอีกนะคะ <laughs> ทำไมมันเยอะขนาดนี้ เวลาที่เราเข้ามา OBS เนี่ย เราดูแค่ข้างล่างอย่างเดียว เราไม่ต้องดูเยอะ นี่เราดูแค่ข้างล่างจะได้ไม่ปวดหัว พอเราเข้ามาตรง OBS ปุ๊บเนี่ย มันจะมีให้เลือกซีนสมมุติว่าอันเนี้ยเราอ่ะเป็นเวทีเวทีหนึ่งอ่ะเราจะต้องการให้มันมีอะไรบ้างนะคะ ในเวทีนี้อย่างแรกนะคะ ก็ขอเอาหน้าตัวเองมาก่อนเลย เราก็เข้าไปตรงเนี้ยบวกบวกบวกแล้วก็ เราเลือกที่ Video Capture Device นะคะ Video Capture Device ก็คือเป็นกล้องนั่นเอง เสร็จแล้วเรามาคลิก 2 ทีนะคะ กล้องที่เราต้องการเลือกเนี่ยมันจะมีอะไร เราก็มาดูที่ device ตรงนี้เลย ดูคลิกเข้าไป เราก็เลือก Logi Capture คืออันที่เราปรับความสวยงามฟรุ้งฟริ้งไว้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว หรือว่าถ้าเราจะเลือก C922 เนี่ยมันก็จะเป็นกล้องสดเลยนะคะ คือไม่ได้ปรับแต่งอะไร Logi Capture เนาะ ทีนี้เราก็ไปเลือกไมโครโฟนบ้าง ไมโครโฟน อันนี้เราเลือกเป็นไมโครโฟนแบบนี้ เรามีอยู่แล้วก็ใช้ไมโครโฟนแบบนี้หรือว่า เราจะใช้ไมโครโฟนจากกล้องเลยก็ได้นะคะ คือในกล้อง Logi เนี่ยมันมีไมโครโฟนอยู่แล้ว แต่ว่าเสียงมันจะมีความห้าวนิดนึงนะคะ แต่ดังใช้ได้ เดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดู ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ แบบปกติเนาะ กล้องแล้วก็เสียงเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้เราก็ไปเลือก Display Capture นะคะ หรือว่าหน้าจอของเรานั่นเอง สำหรับใครที่เป็นครูสอนอยากจะเปิดสไลด์อย่างเงี้ยก็ไปเลือก Display Capture มันจะ Capture หน้าจอให้เราทั้งหมด สมมุติว่าเราแบบไปหน้า Desktop มันก็จะขึ้น Desktop เปิด PowerPoint มันก็จะขึ้น PowerPoint ให้เราเลย แล้วถ้าใครอยากจะแบบมีขอบพื้นหลังน่ารักน่ารักใช่ไหมเราก็ทำได้เหมือนกันนะคะ โดยการที่เราไปทำให้อันเนี้ยมันเล็กลงใช่ไหม แล้วก็อาจจะใส่ Color Source มันคือเป็นพื้นหลังนั่นเอง แล้วก็โอเค แล้วก็อย่าลืมไปเรียบเรียงด้วย สมมติถ้าเราเอาอันเนี้ยไปไว้ข้างหน้าอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะหายไปเลย ก็ไปเรียบเรียงนะคะว่าเราต้องการให้อันไหนอยู่หน้าอยู่หลังให้มันสวยงามแบบที่เราชอบอะ สำหรับแม่ค้าออนไลน์นะคะ หรือว่าคุณครูคนไหนที่อยากไลฟ์สดสอนใน Facebook แล้วไม่รู้วิธีการไลฟ์จาก OBS นะคะ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ข้างบนนี้ข้างบนนี้ข้างบนนี้เลยนะคะวิดีโอสอนเกี่ยวกับการไลฟ์สด หรือว่าจะเข้าไปช้อปปิ้งดูกล้อง Logitech นะคะ กล้องฟรุ้งฟริ้ง Logitech Webcam C922 นะ แบบ Creator Streamer Live เนี่ย อันนี้คือที่สุดแล้วไม่ต้องมีปัญหาอะไรกับชีวิตมากมายนะ สนใจสั่งซื้อเว็บแคมของ Logitech เนาะซึ่งราคาตอนนี้จาก 5,290 อ่ะ เหลืออยู่แค่ 3,190 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ข้างล่างได้เลย ส่งถึงบ้านเลยนะคะ มีขาตั้งให้ด้วย แข็งแรงมากๆนะ ตอนแรกคิดว่า เอ้ยทำไมหนักอะมันหนักขาตั้งนะ แล้วถ้าสมมติมันพังนะคะ ก็คือเปลี่ยนอันได้เลยอะ ง่ายมากๆ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลย แล้วก็ไปช็อปออนไลน์กันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูกันอย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง Araya Psk นะคะ หรือว่าใครสะดวก Facebook Araya Story จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปนะคะ อาจจะเป็นวิธีการเชื่อมต่อ Logitech Webcam กับ MacBook นะคะ ก็ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย